สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่า ประสบการณ์มีดเก๊ให้เพื่อนๆฟังครับ ผมเห็นเพื่อนๆขอกันมาว่าอยากฟังประสบการณ์มีดเก๊ จริงๆประสบการณ์มีดเก๊นี่มีสองเล่มนะครับ ที่ผมอยากจะเล่าแต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องนึงก่อนแล้วกันครับ ก็จะเป็นมีดเก๊หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับผม โดนมาครับยังโดนครับยังโดนครับ เพิ่งโดน ก็เพิ่งไม่นานนี้แหละครับ ผม อ่า ไม่นานไม่นาน วันนี้ก็ไม่มีมีดมาให้ดูหรอกครับก็ขับรถอยู่ในเมืองนครสวรรค์ก็เดี๋ยวขับรถไปเล่ากันไปเลยแล้วกันครับ อยากจะทำมาตั้งนานแล้วครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้ เพิ่งทำธุระเสร็จกำลังขับรถกลับก็เดี๋ยวชมเมืองนครสวรรค์ไปด้วย แล้วก็ฟังผมเล่า ไปด้วยเลยแล้วกันครับผมประสบการณ์มีดเก๊ของผมเลยก็ มีอยู่ว่าก็เกิดจากความใจร้อนนี่แหละครับ ผม อ่า ใจร้อน ใจร้อนด้วย รีบด้วย เกรงใจเจ้าของมีดด้วยครับนี่ครับ โดนเลยครับ เสียตังค์ครับ ตังค์เราครับ เก๊ครับ โดนไปหมื่นสามครับ เก๊โดนเก๊ไปหมื่นสามครับ ศูนย์เปล่าครับสำหรับผมอะไม่มีครับ ไม่มีไปหลอกคนอื่นต่อแน่นอนครับ เก๊คือเก๊ครับ จบครับ เก๊คือจบครับ ถวายพระไปเลยครับ ทุกวันนี้ให้พระให้หลวงพ่อไป ปลุกเสกไว้เป่าไว้ใช้เองครับ จะทิ้งก็เสียดายครับ ผม เก๊ก็คือเก๊จบ แต่ไม่ไม่ไม่โทษใครครับ เกิดจากความใจร้อนของเราครับ พอดีมีพี่ชายเขา คนที่กรุงเทพเขาเปิดราคามาให้ครับ เปิดมาให้หมื่นห้าครับ ผมก็ตกลงราคากันที่หมื่นสามผมดูเองจ่ายเงินเองครับ บอกแล้วครับ จ่ายเงินเองจบเองครับ พอจบกันแล้วก็ วันนี้ผมไปดูเลยดีกว่า ผมก็ไปดูมีดนี่นะครับ ไปไปด้วยความใจร้อนนัดดูที่กรุงเทพ นั่งดูอ่าดูงาดูใบดูลาย ดู เอาง่ายดูแบบ <coughs> ดูแบบเซียนก็แท้อ่ะอ่า แต่ดันพอดีจะดึงแหมออกจากฝักมีด เอาง่ายตั้งแต่ด้ามจนปลายเลยนะอ่าแท้หมด จนปลายเลยแท้หมด ผมจะดึงแหมออกจากฝักรู้จักแหมไหมครับแหมก็คือตัวที่เขาเรียกบางแหมบางตัวจะเรียกสามกษัตริย์อ่ะอันนั่นแหละคือแหม พอดีมันมีแหมที่ฝักมันจะมีอยู่ห้าตัว มันจะมี ปิดบนปิดล่างปิดกลางแล้วก็จะมีแหวนสองตัวกลางอ่าทั้งหมดจะเป็นห้าตัว ใช่ไหมว่าวันที่ผมไปเช่าพระวันที่ผมไปเช่ามีดผมดึงแหมไม่ออก ผมพยายามจะดึงออกมาแล้วครับ ผมพยายามจะดึงดึงพยายามแบบเกรงใจเจ้าของพระไงเกรงใจเจ้าของมีดไงก็เลยแบบ เอ้ย ไม่ดึงก็ได้วะคงคงไม่คงไม่มีอะไรหรอก อ่า นี่แหละ ด้วยความที่เราเกรงใจเราดึงแรงมากเลยนะแต่เราดึงไม่ออกวันนั้นน่ะ เราดึงไม่ออกปกติเราดึงอยู่แล้ว แต่เราดึงไม่ออกด้วยความที่เราเกรงใจเราอ้าไม่เป็นไรหมื่นสามเราโอนเลยแล้วกันพี่ผมกลับแล้ว ผมรีบ <laughs> อ่า พอผมกลับมาแล้ว ผมก็ดูอยู่ประมาณสามวัน ผมก็พยายามจะดึงแหม่นะผมดึงไม่ออก เออผมก็คาดเข้าใจว่าอ่าเดี๋ยว มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของที่เขาเก็บมาอีกทีนึงคือเขาอาจจะหยอดกาวไว้เพื่อเขาแบบอยากจะให้แหม่มันติดไว้ไม่อยากให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาอ่าเข้าใจอยู่บางคน อารมณ์แบบคนแบบ ไม่เคยมีนะแบบคนเออเขาเขาซื้อมาเขาก็อยากจะเออถนอมไว้ให้แหมมันอยู่ตรงที่ของมันเข้าใจไงเขาอาจจะหยอดกาวของเขาไว้อ่ะมันดึงไม่ออก พอผ่านผมก็ชมมาได้สามวัน อ่าผมก็ชมไม่ได้สามวันนะผมเช่าหมื่นสามชมอยู่สามวันผมตัดใจโพสต์ขายดีกว่า โพสต์เป็นแพงเลยด้วยกันเผื่อมีคนสนใจผมโพสต์แป๊บเดียว โพสต์ไปสองหมื่นห้าแป๊บเดียวครับ มีคนมาขอซื้อถึงหน้าบ้านเลยครับสองหมื่น เซียนใหญ่เหมือนกันครับนี่เขาก็ไม่ธรรมดาครับ เขาเป็นเซียนใหญ่สายหลวงพ่อเดิมเหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกันอ่ะเขาก็ไม่ธรรมดาเขาก็ คุยตกลงคุยกันเลยครับหน้าบ้านโอเคจบกันที่สองหมื่น ต่อรองราคาแล้วจบที่สองพอเข้ามาดูมีด ผมก็นั่งดู เอามันแท้ยังไงมันก็แท้หมดทุกจุดมันไม่มีเก๊อยู่แล้วอ่ะมองกันแบบ ซื้อกันแบบไม่ต้องรับประกันกันเลยเพราะว่าเขาก็เซียนเหมือนกันอ่ะแท้หมดทุกจุด ยังไงก็แท้เซียนมาถึงบ้านยังไงก็แท้ อ่ะแท้หมดทุกจุด เชื่อไหมพยายามนั่งดึงแหมกันออก สุดท้ายออกครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเก๊ เอ้า งงไหมบางคนอ่ะบางคนอ่ะ ขายพระอ่ะอยากเอาพระคิดว่าพระเองแท้ไปขายแต่พอไปขายไปเจอคนก็พูดว่าเก๊อันนี้หน้าซีดนะครับ ผมพูดตรงๆแล้วผมเจอมาเยอะแล้วมีคนเอามีดมาป่ะผมผมบอกเก๊หน้าซีด หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย แต่ผม เชื่อไหมเวลาผมดึงออกมาผมไม่น่าซีดนะผมมาคิดอะผมก็อึดอัดเหมือนกันแหละเพราะผมดึงออกมาเอ้ามีดเก๊ รู้ไหมมันเก๊ยังไงครับมันฝักมันแต่งเก่าครับแต่งเนียนมาก แล้วทำไมแล้วทำไมมันมันเนียนยังไงแล้วทำไมถึงใต้ฝักมันถึงเก๊ใต้ใต้แหมมันถึงเก๊เพราะว่ามันแต่งลมแต่งเก่าครับมันแต่งทั้งฝักเลยมันแต่งเก่า แล้วพอมันแต่งเก่าปุ๊บมันเอาแหมรัดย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 ัดไว้ ตรงที่แหมยัดยัดไว้อะเป็นรอยไหม้ก็คือว่าไม่โดนมือจับไงพอไม่โดนมือจับสีมันก็เข้มไงแต่เนียนมากผมยอมรับเลยว่าเนียนมากขนาดเซียนที่มาซื้อ ยังบอกเลยว่าเนียนมากผมเองไม่น่าซีดนะพอมันหลุดแล้วผมก็รู้ว่าผมไม่เถียงไงเพราะว่าผมรู้ว่าโอ้โหอย่างนี้เก๊แน่นอนถ้าผมดึงออกนะผมก็ไม่จ่ายตังค์เหมือนกัน ใช่แต่ผมดึงไม่ออกเพราะความซวยมันตกอยู่ที่ผมไงเออผมดึงไม่ออกไงวันนั้นนะเออก็คือมันมันดึงไม่ออกจริงๆครับก็คือพอมันเก๊ผมก็รู้ว่าเออไอ้เหี้ยเก๊นี่หว่า เออมันก็ต้องไปไม่ได้แล้วครับใช่มันถูกต้องผมไม่น่าซีดครับแต่ผมสบายใจแล้วโล่งมากว่ามันดึงออกคือเออมันดึงออกแล้วแล้ววันที่กูไปซื้อมันสึกดึงไม่ออก แล้วมันช่างแม่งแต่งยังไงไม่รู้แต่งฝักเก่ามาแทนที่จะเออถ้าแต่งจริงมึงใส่แหมไปก่อนก็ได้แล้วมึงค่อยเอาไฟมาลมลมลมให้มันเหลืองๆก็ไม่รู้ว่ามันเหลืองมันลมยังไงนะลมให้มันเหลืองๆก็ได้แล้วใต้ใต้แหมมันก็ไม่ ไม่อันนี้หรอกไม่ ไม่เป็นรอยไหม้หรอกไอ้ดันใต้ไอ้ที่อยู่ใต้แหมเป็นรอยไหม้เข้มแต่ตรงที่เรามองเห็นนะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ก็คือว่าใต้แหมมันเข้มกว่ามันดูเก่ากว่าไงเพราะจริงๆแล้วอ่ะตรงที่เราจับตรงที่ไม่อยู่ใต้แหมอ่ะ มันจะต้องเก่ากว่าเพราะอยู่ถ้าแหมปิดไว้มันจะขาวเลยงา มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ อ่าพอเผอิญมันดึงออก มันดึงออกไงมันก็เลยเห็นว่าโอ้โหใต้แหม่แม่งไหม้หมดเลยแต่ตรงที่เราจับอะขาวกับกับดูเหลืองอ่อนๆยังไม่ไหม้ มันก็เลยทำให้รู้ว่าโอ้เขาแต่งเก่ามาไอ้ช่างนี่มันก็โง่แต่งเก่ามาผมแม่งก็โง่ยิ่งกว่าช่างแต่ง มีดเก่ามาอีกเออโง่โง่มาเจอโง่ผมโง่สุดสรุปแล้วผมโง่ผมเสียตังค์หมื่นสามฟรีๆเลยวันนั้นนะผมเอามีดไปให้หลวงลุงผม เอาไว้ใช้เองเป่าเองเลยละกันหลวงลุงบอกเข้าไปเลยพวกเก๊ ผมก็บอกผมโดนเก๊มาหมื่นสามนี่แหละครับประสบการณ์มีดเก๊แล้วแม่งเสร็จตอนอยู่กับผมดึงไม่ออกนะมาดึงออกตอนจะขายโอ้โหเสียเชิงหมดเลย เป็นใครก็เสียเชิงหน้าซีดเลย เขาก็บอกผมไม่รู้ไม่รู้ผมดึงไม่ออกเราก็ดึงกันไม่ออกครับผมพยายามจะดึงออกมาแล้วแต่มันดึงไม่ออกจริงๆครับแต่ผมบอกเลยเวลาโดนเกมาอย่าไปหลอกคนอื่นต่อเลยครับมันเป็นเวรเป็นกรรมพี่ผมก็ ถามว่าเคยไหมเคยทุกคนต้องเคยลองขายพระเก๊ดูต้องต้องรู้ว่าต้องรู้ว่ามันเก๊ไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องลองหยอดดูต้องลองหยอดดูว่ามันจะขายคนอื่นได้เปล่าเจ็บตัวแล้วอย่างน้อยครูขอเจ็บน้อยๆกันแล้วกันจริงไหมทุกคนคิดงี้แต่ทุกวันนี้ผมเจ็บตัวผมยอมรับสภาพผมต้องเจ็บให้หนักเจ็บหนักเท่าไหร่ยิ่งจำเท่านั้นครับยิ่งจัดเท่าไหร่แล้วสุดท้ายแล้วความดีความชอบมันจะกลับมาหาเราเองผมหยุดผมยอมผมยอมลำบากบางอย่างบางบางทีเราก็ต้องใช้เงินนะเราก็ต้องยอมเข้าใจว่าเฮ้ยเราพลาดว่ะด้วยความที่เราใจร้อน ต่อไปนี้เราจะซื้อมันก็ได้บทเรียนคือต่อไปนี้เราจะซื้ออีกเช่าอีกเราก็ต้องดึงให้หมดดูให้หมดทุกจุดบางทีดูกันเป็นสิบจุดเลยนะครับต้องดูกันเป็นมีดต้องดูเป็นสิบสิบจุดเลยนะแล้วดูสิบจุด อย่างผมอะเห็นไหมมีดอะทีนี้ควรจะแท้แท้หมดทุกจุดแหละเห็นปะสิบจุดจุดสุดท้ายไม่แท้มีดมันก็เก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมมันไม่ได้เก๊ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมันเก๊ไปเลยไงถ้าจุดสุดท้ายมันมันแท้มันก็ต้องแท้ถ้าสิบจุดแท้สิบจุด ถ้าสิบจุด แท้เก้าจุดหนึ่งจุดไม่แท้มันก็เก๊อยู่ดีเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่นี่ก็เป็นบทเรียนเลยครับดูอะไรต้องไม่ใจร้อนผมใจร้อนผมพลาดเอง ผมคิดว่าเออผมเห็นผมเห็นราคาด้วยว่าเออมันไม่แพงผมไปได้อยู่แล้วสองหมื่นผมก็ชอบด้วยด้วยความที่เราเป็นคนชอบมีดเราก็อยากให้มีดมันอยู่กับเราอย่างเงี้ย อ่าด้วยความที่เราอยากให้มีดมันอยู่กับเราก็อยากจะลองอยากจะลองดูอยากจะลองใช้ดูอยากจะ สัมผัสอยากจะลองศึกษาเอามานั่งส่องเอามาแท้ทุกจุดจริงแต่ตอนจะขายมันขายไม่ได้ กลับดึงกันออกจุดสุดท้ายที่จะจ่ายตังค์กลับไปไม่ได้ ตันตึบกลับกลายเป็นมีดเก๊ใช่แค่จุดเดียวครับเรื่องนี้ก็สอนให้รู้แล้วว่าอย่าใจร้อน ประสบการณ์ให้เก่งแค่ไหนก็อย่าใจร้อนด้วยความที่ใจร้อนเนี่ยความเก่งมันก็ทำให้เราเสียเงินได้ผมก็พลาดมาแล้วนี่นี่ก็ไม่นานนะเพราะว่าก็ก็โดนเพิ่งโดนมาเหมือนกัน ก็มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังเลยครับว่าต่อให้มันจะแท้เก้าจุดก็เถิด ถ้าจุดสุดท้ายมันมันไม่ใช่ มีดเล่มนั้นมันคือของเก๊ไปเลยครับ จริงๆส่วนตัวแล้วผมพูดตรงนะมีดเล่มเล่มที่ผมโดนมาเนี่ยผมแยกฝักออกจบทุกอย่างผมแยกฝัก ผมแยกฝักทุกอย่างมีดคือชนะมีดคือแท้เลย ผมขายได้เลยแต่ผมไม่ขายผมจบ ผมยอมผมยอมให้คนเก็บไว้จะถามว่า มันก็หลายเหตุผลนะมันก็ไม่แน่นะมันก็ไม่แน่นะผมก็ไม่แน่ใจนะ มันก็ไม่แน่แต่เราก็ด้วยความสงสัยเราก็พอดีกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือถามว่ามันก็ไม่แน่ใจก็คือไม่แน่ใจก็คือว่าประมาณว่ามีดเขาทำฝักใหม่หรือเปล่า เพราะว่า เหตุผลที่ผมสงสัยคือตอนแรกที่ผมไปเหมือนเหมือนว่ามีดกับฝักมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ อ่าแต่ผมไม่กล้าชี้ขาดผมไม่กล้าที่จะไปอธิบาย อะไรแต่มีคนขอซื้อผมนะผมบอกเก๋อ่ะแต่ผมไม่กล้าจะอธิบายแล้วว่าแต่ผมได้มีดมาตอนแรกผม รู้สึกว่ามีดกับฝักมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่มันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ไม่เหมือนทุกเล่มที่จับมาแต่ส่วนตัวผมดูแท้หมดแล้วทุกจุด แต่ก็ไม่แน่ครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ขายเลือกที่จะไม่ให้คนเอาไปเล่นผมเลือกที่จะเก็บไว้ดีกว่าแท้ไม่แท้เดี๋ยวจะเห็นตอนที่เขาใช้งานกันจริงๆนี่นะครับอ่าเดี๋ยวจะได้ลองผมก็อยากรอวันที่จะไลฟ์จะจะได้ใช้งานผมจะถามว่ามันใช้ได้หรือเปล่าหลวงพ่อ ถ้าใช้ได้ผมจะได้รู้ว่าเออเขาเปลี่ยนฝักมาใหม่อันนี้คือความชั่งใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ความชั่งใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปขายคนอื่นเลยว่ามันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันไม่ได้ถ้าเราไม่ชัวร์ก็อย่าเลยดีกว่า ในเมื่อเราพลาดแล้วเราก็จบมันไว้แค่ตรงนั้นแหละครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะ เล่าประสบการณ์มีดเก๊หลวงพ่อเดิมเล่มแรกของผมเลยครับอันนี้ฮามาก แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปนี่ครับกำลังเดินทางไป ชมมีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับเยอะมากครับพอดีพี่ชายผมเป็นสายเก็บมีดหลวงพ่อพัดเป็นศิษย์ โดยตรงครับนี่ครับไปชมหลวงพ่อพัดหน้ารถซะหน่อย หลวงพ่อพัดแกเก่งครับผมเป็น ผู้ได้รับวิชาความรู้มาจากตำราเขาแก้วครับหลวงพ่อเทศวัดท่าทะเลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับโดยตรงครับตำราเขาแก้วคือมีด มีดที่หลวงพ่อเดิมสร้างนี่เป็นตำราจากเขาแก้วครับผมหลวงพ่อพัดนี่ถ้ามีดยุคแรกๆนะเขาทำมวลสารได้เต็มมากยุคหลังก็จะเป็นพวกคณะกรรมการทำผมไม่รู้ว่าเขาบรรจุมวลสารครบหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่รู้ผมไม่ได้ว่าไม่บรรจุนะแต่ผมไม่รู้ผมไม่อยากพาดพิงแต่มีดยุคแรกๆผมรู้ว่าหลวงพ่อเขายังพอว่างอยู่กิจนิมนต์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เขาทำผมรู้ว่าทำมีดกัน บรรจุมวลสารนี่ครบ ครบมากครบมากตั้งแต่ยันมวลสารนี่จากอุตรดิตถ์เมืองลับแลครับ ตำราตำรานี่เขาแก้วหมดเลยครับสายหลวงพ่อเดิมคาถาเดียวกันเลยของหลวงพ่อพัด ผู้มากมายไปด้วย บารมีครับหลวงพัดวัดห้วยด้วนครับเดี๋ยวผมจะไปชมมีดหมอแล้วก็จะมาทำคลิปให้ให้ชมกันนะครับผมวันนี้ก็ ลากันแค่นี้แหละครับพี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้าอยากทำมานานแล้วแต่ไม่ค่อยว่างเลยวันนี้ก็เลยขับรถไปเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันพี่เดี๋ยวลงให้ฟังเลยครับผมครับสวัสดีครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ติดตามไว้นะพี่นะเดี๋ยวผมลงให้ฟังบ่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ